สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา ทางทีวีออนไลน์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ อนุทินลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังให้แก่อสม.ในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้นำคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังให้แก่อสม.ในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยมีนายแพทย์อัครพลคุรุศาสตราผู้ช่วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายนฤดลอ่วมสุขผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 2 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารในจังหวัด และอสม.กว่า 700 คนร่วมให้การต้อนรับและรับมอบนโยบายการดำเนินงาน หลังจากนั้นในช่วงบ่ายนายอนุทินพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มเด็กและเยี่ยมชมนิทรรศการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ณโรงพยาบาลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและกล่าวว่า เป้าหมายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุขคือประชาชนทุกคนทุกพื้นที่ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งอำเภอแม่ระมาดอยู่ติดชายแดน ติดกับประเทศเมียนมาพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ห่างไกลมีความแตกต่างทั้งเชื้อชาติวัฒนธรรมประเพณีและความเป็นอยู่ ปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญคืออนามัยแม่และเด็ก มีการเกิดจำนวนมากขณะที่การเดินทางมายังโรงพยาบาลลำบากและการเตรียมการคลอดมีความซับซ้อน โรงพยาบาลแม่ระมาดจึงจัดการบริการและระบบรองรับ ทั้งห้องคลอดระบบความดันลบ พัฒนาศักยภาพให้สามารถทำการผ่าตัดคลอดได้เองมี ICU เด็กและแพทย์เฉพาะทางให้การดูแล นอกจากนี้ยังพบปัญหาการติดฝิ่นในกลุ่มชาวเขาจึงได้จัดบริการบำบัดรักษาและมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับการดูแลประชาชนในพื้นที่ราบโรงพยาบาลแม่ระมาดได้เป็นแม่ข่ายสร้างความเข้มแข็งให้กับหน่วยบริการปฐมภูมิโดยมีอสม.ทำงานร่วมกับทีมหมอครอบครัวสหวิชาชีพและหน่วยงานภาคท้องถิ่นออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลต่อเนื่อง ปัจจุบันพบโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในกลุ่มประชากรอายุน้อยเพิ่มมากขึ้นจึงได้ ขออภัยค่ะจึงได้ปรับกระบวนการดูแลเป็นการส่งเสริมป้องกันโดยมีอสม.เป็นกำลังสำคัญในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นข่าวต่อไปหมอตีสาธิตลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังอสม.จังหวัดสงขลา ดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังให้แก่อสม.ในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยมีนายแพทย์อัครพลคุรุศาสตราผู้ช่วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายการณสุขสุข ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและอสม.กว่า 700 คนพร้อมให้การต้อนรับ และรับมอบนโยบายการดำเนินงานณหอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โอกาสนี้ดร.สาธิตได้กล่าวบรรยายพิเศษพร้อมมอบนโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คนและการขับเคลื่อนฌาปนกิจสงเคราะห์อสม.แห่งประเทศไทย ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายมุ่งเน้นปี 2566 คือ ดูแลกายรักษาใจสร้างภูมิคนไทยก้าวต่อไปแข็งแรงโดยให้มีการส่งเสริมการดูแลสุขภาพประชาชนทุกช่วงวัยให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพเพื่อให้สามารถดูแลตนเองได้ยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถอสม.ให้เป็นสมาร์ทอสม.เพื่อเสริมสร้างสุขภาพเชิงป้องกันให้กับประชาชนเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของแวดวงสาธารณสุขค่ะแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv สำหรับวันนี้ดิฉันเพ็ญพิชารุ่งเรืองพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ